สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการข่าวทะลุไมค์ รายการข่าวแบกกระดินนะครับ ก็ มาคุยกับท่านทั้งหลายเอาอะไรต่อมีอะไรมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน ตามปกติ การบ้านการเมืองตอนนี้เรียกว่า ดุเดือดเลือดพล่านครับ เป็นการเมืองที่ถึงพลิกถึงขิง เป็นการเมืองที่เข้าห้ามหันกัน เป็นการเมืองที่เข้ามาถล่มกันอย่าง ไม่ยั้งมือครับ ฉะนั้น ผมต้องเล่าเบื้องหลังให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายให้ฟังกัน จากข่าวเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานเนี่ยนะครับท่านผู้ชม บิ๊กตู่เมินธรรมนัส ป่วน คือบิ๊กตู่เนี่ยเขาเมินเขาไม่สนใจว่าธรรมนัสจะป่งจะป่วนอะไร เสียงแข็งเลยฮะไม่ปรับคณะรัฐมนตรีไม่ยุบสภา เสียงแข็งลากเกมสู้ครับประยุทธ์ลากเกมสู้ไม่ยุบสภา และไม่ปรับคณะรัฐมนตรี นี่ เป็นคำสัญญา จากประยุทธ์จันทร์โอชาคือเรียกว่ายอมหักไม่ยอมงอยังไงล่ะ หลายคนบอกเฮ้ยมันไปไม่รอดกฎหมายเข้าสภากูก็ต้องยุบ เขาไม่เอากฎหมายสำคัญเข้า เขาจะ เขาจะสโลดาวเขาเรียกอะไร เขาจะลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆเพื่อรอการประชุมเอเปก การจะยุบสภามันง่ายเกินไปเรื่องลาออกเมินซะไม่มีทางเมินซะเถอะ ทีนี้ถ้ายุบสภาล่ะ คนที่มึนหนักก็คือใคร มึนหนักและมืดแปดด้านก็คือวิษณุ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  วิษณุเครืองาม บอกว่าเฮ้ยกูมืดแปดด้านเลยเว้ยเฮ้ย นะยี่สิบสส ของพลังประชารัฐที่โดนขับออกไปอ่ะ แล้วมันจะมีปัญหาต่อการประชุมสภาไหมจะมีนู่นมีนี่ไหม สายข่าวมานั่งนับดูเขาก็ยืนยันอย่างนี้ท่านผู้ชม ยืนยันอย่างนี้ครับว่า เวลาเนี้ยในสภา มีสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง การประชุมสภาต้องใช้เสียงกึ่งหนึ่งใช่ไหมครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงใช้เสียงกึ่งหนึ่งคือสองร้อยสามสิบแปดเสียง แต่รัฐบาลมีสองร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง เกินสองร้อยสามสิบแปดนะครับ นะนี่หักไอ้ยี่สิบออกไปนะของธรรมนัส และจากการขับสสยี่สิบเอ็ดคน ของกลุ่มธรรมนัสออกไป ก็จะเหลือเสียงสองร้อยห้าสิบสี่เสียง เกินกึ่งหนึ่งมา นิดหน่อย ถ้าตีเป็นห้าร้อยก็เกินมาสี่ร้อยแต่มันไม่ถึงห้าร้อยมันแค่สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงทั้งสภา ตัวเลข ยังประชุมสภาไปได้ แต่ว่าปริ่มน้ำ ปริ่มน้ำ ก็เป็นเรื่องวิปแต่วิปแต่ละพรรคเนี่ยจะต้องปรึกษาหารือกันว่าจะทำไงเอาไง แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผมตอบคำถามหลายท่านแล้วว่า ขุมกำลังของธรรมนัสไม่ใช่มียี่สิบเอ็ดเสียงที่พวกคุณขับเขาออกไป เขาบอกไงหลังจากโดนขับเขามาสารภาพและให้สัมภาษณ์ บอกว่าเขาเห็นใจเขาเข้าใจเขาสงสารพี่น้องเขาที่เป็นสสที่ยังอยู่ในนั่นที่จะต้องเลี้ยงดูกินกล้วยกัน เพราะพวกนี้ อย่าไปคิดว่าผมไปเปรียบเทียบกับลิงลพบุรีสิ คือเขาชอบกินกล้วยกันก็ยังจะต้องเลี้ยงกล้วยต่อไป ไม่ใช่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเสียงอะยังมีอยู่อีก ถ้าคุณว่าตามข่าวก็อย่างนั้นแต่ลึกๆมันมีคนของกลุ่มธรรมนัสอีกสิบกว่าเสียง แต่ถ้ากลุ่มธรรมนัสอีกสิบกว่าเสียงเบี้ยวขึ้นมาเนี่ย ประยุทธ์ก็จบเหมือนกัน จบเหมือนกัน แต่จะจบแบบไหน เพราะอีบอกแล้วอีไม่ยุบสภาอีไม่ลาออก ไม่มีรัฐธรรมนูญระบุไว้ท่านผู้ชม บอกว่าถ้าแพ้โหวตในสภา นายกต้องลาออกหรือนายกต้องยุบสภานั่นมันรัฐธรรมนูญฉบับเก่าแต่ฉบับประยุทธ์เนี่ยมันก้าวหน้าครับมันก้าวหน้าเป็นระบบระบบระบบประยุทธ์เป็นระบอบประยุทธ์ฉะนั้นมันไม่มีบอกว่าจะต้องทำนู่นทำนี่แพ้กฎหมายในสภาจะต้องลาออกแพ้กฎหมายในสภาจะต้องยุบสภาเมินซะเถอะ นะถ้ายุบสภาเนี่ย คนที่มืดแปดด้าน ที่ทั้งงงทั้งเงงเขาชื่อวิษณุเครืองามครับเขาว่าไง วิษณุเขาบอกกรณีพรรคพลังประชารัฐขับยี่สิบเอ็ดสสกลุ่มธรรมนัส พ้นจากสมาชิกภาพของพรรคพลังประชารัฐ ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลในสภาว่า ผมตอบไม่ถูก เรื่องนี้ฝ่ายการเมืองต้องเป็นคนดูแล รับผิดชอบกันไป ขณะนี้รัฐบาลยังคงเป็นรัฐบาล และอีกไม่นานก็จะสมดสมัยประชุมสภาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมีเวลาที่จะบริหารจัดการ แต่จะจัดการยังไงผมไม่ทราบอยู่ที่นายก นายกรับผิดชอบทั้งหมด ที่จะช่วยกันคิดและจะต้องยอมรับว่าปัญหาที่เกิดขึ้น จะทำยังไงต่อไป นักข่าวเขาถามว่าหากนายกตัดสินใจยุบสภา ในขณะที่ร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่เขาเรียกกฎหมายลูกเนี่ย เกี่ยวกับการเลือกตั้งสสเกี่ยวกับพรรคการเมืองเนี่ยมันยังไม่ผ่านท่านผู้ชม มันยังไม่ผ่านสภา นะพรปคือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไอ้เกี่ยวกับพรรคการเมืองเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยมันยังไม่ผ่านสภา เมื่อมันยังไม่ผ่านเนี่ยยุบสภาแล้วมันจะทำได้ไหม วิษณุบอกว่าจะเรียกว่าค้างอยู่อย่างนั้นหรือ เรียกว่าตกไปก็ได้เพราะเมื่อยุบสภาแล้วจะไม่สามารถประชุมสภาได้ซึ่งกฎหมายทั้งสองฉบับจะต้องเข้าสู่สองสภา แต่ถ้าเหลือเพียงสวก็ประชุมโดยลำพังไม่ได้ มันก็ค้างอยู่เท่ากับว่าไม่มีกฎหมายลูก และเมื่อยุบสภาแล้วจะต้องเลือกตั้งภายใน สี่สิบห้าถึงหกสิบ วัน แล้วจะเลือกกันยังไง วิษณุบอกนะฮะแล้วจะเลือกกันยังไง ผมก็นึกไม่ออก และผมเคยตอบมาหลายเดือนแล้วว่าหากมีการยุบสภาเกิดขึ้น ก็ไม่ต้องทำอะไรกัน นั่งอยู่เฉยๆก็เป็นต่อไปอีกสี่ปีแปดปีสิบสองปีมันมันทำอะไรไม่ได้นะภาษาผมภาษาแบกดินเขาเรียกยักษ์ตื้นติดกึกยักษ์ลึกติดกักแล้วแต่มึงจะยักยักอะไรหรือจะเต็งนะหรือจะยักหกสี่เอี่ยวอะไรก็ว่าไป อ่ะนักข่าวก็เลยถามอย่างนี้ท่านผู้ชม เขาบอกหากรัฐบาลรักษาการเนี่ยจะนำกฎหมายลูกสองฉบับออกมาเป็นพระราชกำหนดเนี่ยได้ไหม วิษณุบอกว่าก็มีข้อเสนออย่างนั้น แต่ผมไม่เห็นด้วยและคิดว่าไม่ใช่วิธีที่ฉลาดเพราะการออกพระราชกำหนด เป็นการที่รัฐบาลกำหนดฝ่ายเดียว เท่ากับว่ากติกานี้รัฐบาลกำหนด นักข่าวก็จี้ถามอีกท่านผู้ชม เขาถามว่าจะกลับไปใช้กฎหมายเดิมได้ไหม นายวิษณุเครืองามรองนายกฝ่ายกฎหมายบอกว่าใช้กฎหมายเดิมไม่ได้ อ่าตรงนี้แหละครับใช้กฎหมายเดิมไม่ได้คือจะกลับไป ไปไปบัตรใบเดียวไม่ได้ เพราะรัฐธรรมนูญได้รับการแก้ไขและประกาศใช้แล้วก็ต้องจัดการเลือกตั้งอยู่ดี แต่จัดการยังไงผมนึกไม่ออกจริงๆวิษณุบอกว่าผมมึนผมนึกไม่ออกจริงๆและเคยถามทางคณะกรรมการเลือกตั้งคือกกตแล้ว กกตก็บอกกูก็คิดไม่ออก <laughs> รองนายกฝ่ายกฎหมายมึงคิดไม่ออกกูก็คิดไม่ออกถึงยังไงก็ต้อง ให้กฎหมายลูกผ่านก่อนมาใช้เสียก่อนจะได้มีกลไกและเครื่องมือในการเลือกตั้ง นักข่าวเขาถามว่าระยะเวลาที่สั้นที่สุดในการพิจารณา กฎหมายลูกสองฉบับให้ผ่านเนี่ย นานไหม วิษณุเครืองามบอกว่าก็ใช้เวลายาว ยาวเพราะถ้าพิจารณาแบบเร็วและยังมีการแก้ไขอยู่อีก นะและถามกกตอีกว่าพอใจตามนั้นไหม หากกกตไม่พอใจกกตก็ จะมีสิทธิ์ที่ให้สภาแก้ใหม่เออมันยาว ต้องใช้เวลา แต่ถ้าทุกอย่างราบรื่น ก็เป็นไปตามร่างก็ใช้เวลาเดือนก็ได้ แต่ผมคิดว่า มันจะราบรื่นนะนะ วิษณุเครืองามบอกว่า ผมไม่คิดว่ามันจะราบรื่น เพราะผมเชื่อว่าสภาเองก็อยากแก้ไขแต่ แต่ไม่ว่าจะฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเมื่อแก้แล้ว เขาก็ต้องกลับไปถามกกต.ว่าพอใจไหม เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่ากฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยมาจากใคร ต้องกลับไปถามคนนั้น ผมถึงได้ตอบคำถามสื่อตั้งแต่ต้น ผมตอบไม่ถูกเพราะเป็นการสมมุติในสิ่งที่ไม่เห็นทางเดินเลยมันมืดมิดไปหมด นักข่าวก็ถามว่าแสดงว่านายกไม่ควรยุบสภา ก่อนที่กฎหมายลูกทั้งสองฉบับจะเสร็จใช่ไหม วิษณุเครืองามบอกว่าใช่คำตอบมันเป็นอย่างนั้น เมื่อถามถึงความคืบหน้ากฎหมายลูกสองฉบับเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ยังเดินไปตามปกติไหม รองนายกที่ชื่อวิษณุบอกว่าใช่และกกต.จะส่งเข้าคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้า หากผ่านคณะรัฐมนตรีแล้วก็จะส่งสภาทันที นักข่าวเขาถามอีกท่านผู้ชมน่าสนใจนะข่าวนี้ท่านฟังให้ดี ถามว่านายกจะใช้วิธีลาออกเพื่อแก้ปัญหาได้ไหม วิษณุบอกว่าได้ แต่วิธีนั้นจะแก้ปัญหาอะไรล่ะ มันจะแก้ได้ยังไง ถ้าเลือกนายกใหม่ก็ต้องไปถามว่าแก้ปัญหาอะไรได้เพราะสภายังเป็นสภาเดิม เสียงยังอยู่แบบเดิม ใครอยู่พรรคไหนก็อยู่พรรคเดิมเหมือนเดิม ย้ายพรรคยุบพรรคไม่ได้ทั้งนั้น นักข่าวก็ถามว่าการที่สส ขอให้พรรคขับตัวเองออกจากการเป็นสมาชิกพรรคในกฎหมายทำได้ไหม วิษณุเครืองามรองนายกบอกว่า จะขอก็ขอไป แต่อยู่ที่พรรคต้นสังกัดว่าไง แล้วแต่มติพรรคว่าไงเพราะเป็นเรื่องภายในของพรรค นักข่าวรุกถามต่อครับบอกว่าวันนี้ เสียงของพรรคร่วมรัฐบาลมาลดลง จะทำให้รัฐบาลสั่นคลอนไหม รองนายกวิษณุบอกว่าเป็นเรื่องการเมืองผมตอบไม่ถูก อย่างไรก็ตามในอดีตมีเหตุการณ์คล้ายๆแบบนี้ แต่ถึงแม้เสียงจะหายไป รัฐบาลยังเป็นเสียงข้างมาก ขณะนี้อย่าไปคิดว่าพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคที่มีเสียงข้างมาก เพราะเมื่อรวมกับพรรคร่วมรัฐบาล ก็คือเสียงข้างมากก็เป็นรัฐบาลได้และไม่ได้เรียกว่ารัฐบาลเสียงข้างมาก นักข่าวถามว่าหลังจากมีเหตุวุ่นวายเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการเมืองการเมืองเนี่ยนายกได้ปรึกษาข้อกฎหมายกับกับคุณวิษณุไหมรองนายกนายวิษณุบอกว่าไม่มี เพราะนายกก็รู้อยู่แล้วไม่มี ไม่ได้คุยกันเลย ไม่ได้พบเจอนายก เพราะเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันซืนนี้ รอสักพักผมเชื่อว่าตอนนี้ยังไม่มีใครตอบอะไรได้ ฉะนั้นเพราะทุกคนกำลังอ่านเกมอยู่ อ่านเกมอยู่ทุกคนอ่านเกมนี้อยู่ครับ อ่านกติกาอยู่และหาทางออกและต้องถามผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องเพราะนี่คือเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลผมตอบไม่ถูกจริงๆนักข่าวก็ถามย้ำว่าเวลานี้ถือว่ารัฐบาลอยู่ในสถานการณ์สุ่มเสี่ยงหรือไม่ นายวิษณุบอกว่าใช่สุ่มเสี่ยง นะ นักข่าวถามย้ำนะครับและพร้อมจะเกิดอุบัติเหตุทุกเวลาใช่ไหม วิษณุเครืองามบอกใช่ครับทั้งนายกและพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหลายที่จะต้องรีบแก้ ผมที่เคยพูดตั้งแต่ตอนตั้งรัฐบาลเมื่อสองปีที่แล้วว่ารัฐบาลเป็นเรือเหล็ก แต่เป็นเรือลำเล็กและสนิม สนิมเหล็ก เกิดแต่เนื้อในตน ไม่ได้มาจากฝ่ายค้านมาจากฝ่ายรัฐบาลด้วยกันเอง เมื่อถามว่ารัฐบาลทำให้เกิดปัญหาเองใช่ไหม นายวิษณุพยักหน้าบอกว่าใช่ นักข่าวถามว่าขณะนี้นายกอยู่ในสภาพที่หนักหน่วงใช่ไหมวิษณุบอกว่าอืมน่าคิด นักข่าวก็ถามที่บอกว่านายกและพรรคร่วมรัฐบาลต้องรีบแก้ปัญหานั้นจะแก้อย่างไร วิษณุบอกผมไม่รู้ ผมไม่รู้และผมไม่มีคำแนะนำเพราะผมจะแนะนำนายกผ่านสื่อได้ยังไง <laughs> ก็มึนฮะ เขาบอกก็มึน อ่ะมึนก็มึนครับ ก็มันไม่มีทางออกนายกประกาศแล้วไม่ลาออกไม่ยุบสภา ไม่ลาออกไม่ยุบสภาการเมืองก็จะเดินต่อไป จะเดินต่อไป ถามว่ามันกรณีอย่างเนี้ย แล้วนายกเนี่ย ไม่คิดถึงประเพณีไม่คิดถึงวัฒนธรรมหรือถ้าสมมุติว่า แพ้โหวตในสภา ผมมองอย่างนี้ ผมอยากจะตรวจสอบสติปัญญานายก อยากจะตรวจสอบ คุณภาพจิตของนายกว่า จิตนายกเนี่ย ยังเต็มร้อยไหม เพราะที่ผ่านมาเนี่ย จะแปดปีแล้วที่ท่านเป็นนายกอารมณ์แปรปรวนตลอด คนที่จะเป็นสสเนี่ย จะต้องมีใบรับรองแพทย์ว่าต้องไม่สติฟั่นเฟือน แต่คนเป็นนายกไม่ต้องมีฮะถือปืนมาลากปืนมาแล้วก็เอาอำนาจไปจากคุณยิ่งลักษณ์ ผมว่ามันเข้าข่ายโรคไบโพล่าหรือเปล่า มีคนถามให้บุญรวี นี่ผมไม่ได้กล่าวหานายกนะ เพียงแต่ผมสงสัย ว่าพฤติกรรมของคนเป็นนายกรัฐมนตรีอย่าง อย่างพ่อคนนั้นน่ะ มันมีอารมณ์แปรปรวน เป็นสองขั้ว เป็นโรคความผิดปกติทางอารมณ์สองแบบครับ เดี๋ยวสลับกันไปเดี๋ยวสลับกันมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาคืออารมณ์ดี ผสมก้าวร้าว ซึ่งมันผิดปกติ มันต้องพบแพทย์ มันต้องไปพบหมอจิตแพทย์ หมายความว่าคนเป็นนายก มันต้องปกครองทั้งบ้านทั้งเมืองถ้าตัดสินใจอะไรผิดพลาด คนที่รับกรรมคือประชาชนทั้งหกสิบเจ็ดล้านคน เหมือนกับเรื่องข้าวของขึ้นราคาเหมือนกับเรื่องหมูเงี้ย เอาไปกักตุนกัน เอาไปกักตุนกันเป็นแสนแสนกิโล จนทำให้คนเลี้ยงหมูแถวบ้านผมที่ระยองอำเภอแกลงเขาบอก มึงจะรวยคนเดียวกันหรือไงเนี่ย มึงจะรวยกันคนเดียวหรือไง กูก็ยังขายหมูไม่ได้ยังอยู่ในขายกิโลหกสิบบาทหมูเป็นนะยังไม่มีใครมาซื้อเลย เขาบ่นอย่างนี้นะ แล้วนายกว่าไง แบะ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 บ้ายแดกครับ มันต้องไปพบจิตแพทย์ ถ้าไม่รักษาผู้ป่วยจะมีอารมณ์รุนแรงนะครับ และมีอันตรายต่อตัวเองและผู้อื่นนี่เตือนด้วยความหวังดีเพราะไอ้โรคไบโพล่าเนี่ย มันมีผลต่อการตัดสินใจของคนป่วยครับท่านผู้ชม ขาดความยับยั้งชั่งใจอาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายในหน้าที่การงานเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย นี่คือไบโพล่าโรคไบโพล่า ไอ้ความผิดปกติของสารสื่อประสาทในสมองนี่มันตัวสำคัญ เดี๋ยวอารมณ์แปรปรวน อารมณ์สองขั้วเดี๋ยวบ้าเดี๋ยวดีเดี๋ยวควบคุมอารมณ์ไม่ได้มันพลุ่งพล่าน ในทางการแพทย์เขาเรียกว่ามาเนีย มันพลุ่งพล่าน ทางการแพทย์เขาเรียกมาเนียมีอาการคิดเร็วทำเร็วมั่นใจตัวเองเฮ้ยเฮ้ยตรงอย่างนี้กูสั่งไปแล้วไงล่ะ ก็ก็สั่งไปแล้วผมสั่งไปแล้วเห็นไหม ก็เดี๋ยวก็ยักคิ้วหลิ่วตา เออ มันต้องพบหมอ ต้องไปพบแพทย์พบหมอ นี่ผมกระซิบท่านนะ บอกท่านคนเดียวอย่าบอกใครรู้ ว่าท่านไม่สบายเกี่ยวกับจิต ต้องต้องต้องไปพบหมอเออ นี่กระซิบเบาๆเพราะถ้าจะเป็นผู้นำเนี่ยจะตัดสินใจผิดพลาดไม่ได้นะครับ เป็นห่วง ผมเป็นห่วงเพราะคนนั้นจริงๆว่าเอ้ยมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เอาที่เป็นห่วงอีกเรื่องก็คือ สุขภาพอนามัย ถึงยังไง ก็ละทิ้งไม่ได้ผมถึงชักชวนเลี้ยวไปแพทย์ทางเลือกไง มันมั่งมั่นคงสถาวรมากกว่า และไม่อันตรายครับ โดยการรับประทานเบต้ากลูแคน ไม่อันตราย เบต้ากลูแคน สร้างภูมิต้านทานได้ มีมหาลัยหลายแห่งที่ยืนยันชัดเจนตามรายงาน บอกว่า บอกว่ามันดีที่สุดในการสร้างภูมิต้านทาน ไม่เหมือนวัคซีน ฉีดสองเข็มพักเดียวหมดแล้วภูมิหมดแล้วแต่ถ้ารับประทานวันละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ด ยืนยันชัดเจนนี่จากตำราที่ผมบอกทุกวันเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลกเท่าที่มนุษย์ค้นพบ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์สมศักดิ์บรคามินยืนยันชัดเจนครับ และมหาลัย หลายสิบแห่งมีผลการวิจัย สามสี่ พันรายงาน อย่างเช่นมหาลัยเบเลอร์ฮาร์วาร์ดวอชิงตันทูเรนดุคแคลิฟอร์เนียลุยส์วิล บอกว่า มันสามารถ รักษาและป้องกันได้ ก็อย่างที่เล่าให้ฟัง ก็ สนับสนุนนะครับของดีเอามาบอกกันตอนนี้มีโปรพิเศษเหมือนเดิมอย่างที่เล่าให้ฟังซื้อสี่ขวดแถมฟรีหนึ่งขวด เข้ามาทางไลน์ครับ ข้างล่างมีหมายเลขโทรศัพท์ผม ของของศูนย์สุขภาพเบต้าวัน หมายเลขที่ท่านจะเข้าไลน์ได้คือศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก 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 เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง หก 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 เก้า เจ็ด เข้ามาทางไลน์สั่งซื้อทางไลน์ อ่ะวันนี้ก็เอากันแค่นี้ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการติดตามอุดหนุนเบต้ากลูแคนและ ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่เมื่อวานนี้ไปร่วมกันจัดตั้ง พรรครวมใจไทย แล้วพรุ่งนี้ผมจะเอารายละเอียดมารายงานให้ท่านทราบบรรยากาศนิดๆหน่อยๆนะครับในรายการวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนนะครับจากกระผมบุญรวี ยมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม